ที่นครนายก สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายก จัดงานวันอนุรักษ์ควายไทยให้อยู่คู่ชาติไทย สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายก จัดงานวันอนุรักษ์ควายไทย เพื่อให้ความสำคัญในการส่งเสริมและอนุรักษ์การเลี้ยงควายไทยให้อยู่คู่ชาติไทย ที่ธานีควายไทยฟาร์ม ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายสุนทร รัตนจำรูญ ปศุสัตว์จังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานเปิดงานรำลึก วันอนุรักษ์ควายไทย โดยมีหน่วยงานอาทิ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก เกษตรจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด อบจ. อบต. และเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงควายจังหวัดนครนายก ร่วมกันจัดงานขึ้น ทั้งนี้เพื่อร่วมกันจุดประกายและให้ความสำคัญในการอนุรักษ์และดูแลควายไทย และส่งเสริมการเลี้ยงควายให้อยู่คู่คนไทยตลอดไป ควายไทยถือเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญกับภาคเกษตรกรรมของไทยเป็นอย่างมากและมาช้านาน และด้วยความที่เป็นสัตว์ที่มีความอดทน ทนแดด ทนร้อน ทนสภาพอากาศแห้งแล้งได้ ทำให้กลายเป็นเครื่องมือไถนาชั้นดี แต่ปัจจุบันควายไทยนั้นถูกลดความสำคัญลง จนกลายเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงเท่านั้น 14 พฤษภาคม เนื่องมาจากวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้มีพระราชกระแสรับสั่งถึงหลักการดำเนินงานโครงการธนาคารโคกระบือเป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ควายไทยสืบมา จังหวัดนครนายก โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้ตระหนักและให้ความสำคัญ จึงได้จัดงานรำลึกวันอนุรักษ์ควายไทยขึ้น ซึ่งภายในงานนั้นมีการรำลึกถึงวันอนุรักษ์ควายไทย หรือ Buffalo Party การโชว์ควายงามของนครนายก จังหวัดนครนายก โดยเกษตรกรผู้เลี้ยงควายจากหลายพื้นที่ทั้งในจังหวัดนครนายกเข้าร่วมในกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งคาดว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภาคเอกชน ที่มีความหลากหลายสำหรับเกษตรกรและนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแนวทางหนึ่งของจังหวัดนครนายกต่อไปด้วยครับ News24 สถานีประชาชน สมบัติรัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน